Wow.
อร่อยอ่ะ จริงเหรอ เข้มข้นมากเลย เหมือนกินชานมตามห้างจริง
ใช่แล้วแฝดกำลังลองชิมทีอาโกชานมลีนโปรตีนสูง ตัวใหม่ล่าสุดที่จะทำให้คนที่รักชานมไข่มุก ไม่อ้วนอีกต่อไป พวกเราอ้วนขึ้นเพราะติดชานมไข่มุกเนี่ยแหละแม่ แล้วจะบอกว่าให้เราหยุดกินก็คงเป็นไปไม่ได้เพราะตัวนี้ออกมานี่คือตื่นเต้นมาก เพราะว่ามันจะตอบโจทย์คนรักชานมอย่างเราได้จริงหรอ จะจืดหรือเปล่า ที่แน่ๆ คือคนง่ายมากไม่ต้องเข้าเครื่อง shake เลย และคือเราอ่ะเลิกทานผลิตภัณฑ์จากนมแล้วเพราะมันย่อยยาก ตัวนี้เป็นแบบวีแกน100%ทุกคนแค่ชงตอนนี้คือหอมตีจมูกกลิ่นชาดำแท้ๆ จะเป็นชานมไข่มุกที่แท้ true ไม่ได้ถ้าไม่มีไข่มุก แต่เราเลือกแบบ healthy choice คือใส่บุกลงไปค่ะ เอาละทั้งแก้วเนี้ยโดยรวมแล้วไม่ถึง 100 แคล ปกติชานมไข่มุกแก้วหนึ่งมี 300 นะ แปลว่าแคลน้อยกว่า 3 เท่า เอาล่ะได้เวลาลองชิมแล้ว
อร่อยอ่ะ
จริงเหรอ หอมละลายง่าย ไม่ต้องเข้าเครื่อง shake โปรตีนเน้นๆ 10 กรัม น้ำตาลแค่ 2 ไม่ถึง 100 แคล อร่อยมาก โปรตีนที่ได้เนี่ยดูดซึมไปใช้ได้ 100%เลยนะ เพราะว่ามีเทคโนโลยีที่ชื่อว่า
โปรตีเอส
มันดีมากเลยอ่ะเอาจริงๆตั้งแต่กินมานะตัวเนี้ยไม่มีฝาดไม่มีกลิ่นถั่วไม่มีความละลายยากมันเลยไม่ฝาด ไม่มีเม็ดๆติดตามลิ้นตามปากไม่ต้องมานั่งเคี้ยวเม็ดโปรตีนที่ไม่ละลายน้องเขาละลายดีมากไม่กี่วิก็ละลายแล้ว แค่ใช้หลอดคนนะเพื่อนๆ
จริง น้องหอมอร่อยมากจริง ๆ ค่ะ และที่สำคัญกินเข้าไปนะคะ โปรตีนที่อยู่ในนี้นะคะ ดูดซึมให้ร่างกายไปใช้ได้100%นะคะ ไม่อุดตันรั่วในลำไส้นะจ๊ะ
สายชานมไข่มุกชอบกินติดหยุดไม่ได้ แต่ไม่อยากอ้วน
ต้องมี
ไม่ได้เราไม่มีนี่พลาดแล้วนะ